วันนี้ป้าหนึ่งขอเสนอเมนูไข่ระเบิด วิธีการทำเริ่มที่การหมักไก่ก่อน ใช้ไก่ที่บดหรือสับแล้ว สองร้อย กรัม ป้าใช้อกไก่ไม่เอาหนัง ซอสปรุงรสครึ่งช้อนชา อันนี้ป้าใช้เป็นซอสฝาเขียวนะคะ ตามด้วยแป้งทอดกรอบ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา แล้วก็ผงปรุงรสไก่เศษ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา คนผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ใช้มือลงไปช่วยนวดนวดขยำขยำก็ได้นะ เสร็จแล้วหาอะไรคลุมแล้วนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมง หรือจะแช่นานกว่านั้นแช่ข้ามวันก็ได้ นำขนมปังแผ่นยี่ห้อที่ชอบมาตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆ ไก่หนึ่งสูตรใช้ขนมปังทั้งหมด ห้า แผ่น ตอนทำจริงไม่ต้องหั่นขนมปังทีละแผ่นเหมือนป้านะ เราสามารถนำขนมปังมาวางซ้อนทับกันแล้วตัดได้ ป้าหั่นขนมปังเป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้นะจ๊ะ นำไข่นกกระทาต้มสุกที่แกะเปลือกแล้วมาเสียบไม้ไอติมลงไป ไม้ไอติมเลือกใช้แบบฟู้ดเกรดนะคะ ไข่นกกระทาป้าซื้อแบบที่ต้มแล้วปอกเปลือกแล้วมาจากแมคโคร เตรียมไข่นกกระทาเสียบไม้แบบนี้ไว้ทั้งหมด สิบ ไม้ ใช้มือจุ่มน้ำให้พอเปียกหมาดๆ แบ่งไก่ที่หมักไว้ออกเป็น สิบ ก้อน แต่ละก้อนหนักประมาณ ยี่สิบ กรัมนิดๆ กดแผ่ไก่ออก วางไข่ลงไป แล้วก็ใช้ไก่ห่อไข่ให้เรียบร้อย ใช้มือนะคะ ช่วยขยำขยำรวบจัดแต่งทรงเนื้อไก่ อย่าให้มีน้องไข่นกกระทาโผล่ออกมา เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะชุบกับขนมปังไม่ติด จากนั้นจับคลุกลงไปกับขนมปังที่หั่นไว้ ใช้มือโกยโกยขนมปังขึ้นมานะคะ แล้วกดให้ขนมปังติดกับเนื้อไก่ น้องไข่ระเบิดก็จะดูปุกปุยแบบนี้เลย ทำแบบนี้จนกระทั่งครบทั้ง สิบ ไม้ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วมาทำการทอดกันค่ะ นำน้ำมันปาล์มใส่กระทะตั้งไฟให้ร้อนนะ หย่อนไข่ระเบิดลงทอดด้วยไฟกลางระวังนะคะ ถ้าไฟแรงไปน้ำมันร้อนเกินไปเดี๋ยวขนมปังด้านนอกจะไหม้ แต่ว่าตัวเนื้อไก่ด้านในจะไม่สุก แต่ถ้าไฟอ่อนเกินไปน้ำมันร้อนน้อยเกินไปตัวขนมปังก็จะอมน้ำมันจ้า เมื่อตัวขนมปังฝั่งที่อยู่ในน้ำมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลก็ทำการพลิกกลับด้านในระหว่างที่ทอดเราจะไม่พลิกกลับไปกลับมาบ่อยๆนะคะ เมื่อไก่สุกและขนมปังเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลตักขึ้นสะบัดให้สะเด็ดน้ำมัน วางพักผึ่งบนตะแกรง ถ้ามีกระดาษซับมันก็ใช้กระดาษซับมันด้วยนะจ๊ะ เรียบร้อยกินได้ จะกินเปล่าๆ ราดน้ำจิ้มไก่ หรือว่าราดซอสพริก มายองเนส มัสตาร์ด แล้วแต่เราเลยนะคะ มาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบไข่ระเบิด หนึ่ง สูตร หกสิบห้าบาท สี่สิบสาม สตางค์ หนึ่ง สูตรทำได้ สิบ ไม้ ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อไม้จะอยู่ที่ หกบาท ห้าสิบสี่ สตางค์ ต้นทุนในส่วนนี้ยังไม่รวมค่าซอส ค่าน้ำจิ้ม ค่าที่ค่าแรง ค่าแก๊ส ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าถุง ค่ากล่อง ค่าจิปาถะนู่นนี่นั่นนะคะ ถ้าจะขายขายกี่บาทดี ป้าว่าขายไม้ละ สิบสองถึงสิบห้า บาท โอ้ยป้าแพงไป ขายยาก ขาย สิบ บาทได้ไหม เอางี้ แนะนำให้ดูต้นทุนวัตถุดิบของตัวเองนะคะ บวกค่าที่ค่าแรงบวกทุกอย่างให้เรียบร้อย บวกกำไรที่พอใจ แล้วก็ตั้งราคาขายเองได้เลยนะจ๊ะ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า